ทุกคน ก็ดูกดติดตามเขาก่อนมาดู ไม่ซับให้อยู่นะทุกคน
ฮะอะอะไร มันใช้เวลาสักพักเลย ก็จะหาของขวัญดีๆให้นาย มีตั้งสองชิ้นสตูดิโอ
อย่าลืมมาดูต้นฉบับนี้นะทุกคน ก่อนมาดูคลิปนี้ เพราะผมไม่ได้เป็น
เห็นไหมก็บอกแล้ว ช่องมีตั้งสองชิ้นเขาพากย์เสียงโคตรจะแจ่มแมวเลยอะ
เห็นด้วย แล้วถ้าอยากดูอีกต้องทำยังไงอะ
ก็ง่ายๆเลยก็แค่กดไลค์กดติดตามแค่นั้นแหละเพื่อน
เออกดไปแล้วนะสิ
เอางั้นนี่ก็เหลือแค่สมัครสมาชิกนะสิแล้วฮะ
เจ๋งแจ๋ว
ใครมันโทรมาตอนนี้ล่ะเนี่ย เออเบอร์นี่มันเบอร์ต่างชาติชัดๆเลย อย่าบอกนะว่า เจ้าพวกคอลเซ็นเตอร์นะ ยิ่งเห็นบ่อยๆอยู่ในโหนก็สวยซะด้วยสิถ้ากดรับเดี๋ยว
ดูมีความสุขดีนี่ มือถือใหม่งั้นเหรอ
เอาจริงดิฉันเพิ่งซื้อมาเองนะโว้ย ฮะเดี๋ยวอะไร
มันจะดูเกินหน้าเกินตาไปหน่อยไหม
เดี๋ยวนี้
สิ้นซากไปซะ
เฮ้ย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 
ให้มันรู้ซะบ้าง
เฮ้ยโอ้ยนะ